Godzilla singular point ผลงานจาก Netflix Original Anime Series ที่ผมบอกตรงๆว่าผมลังเลมากว่าจะรีวิวอนิเมะเรื่องนี้ดีไหม แต่ไหนๆดูจบแล้วก็เอาซะหน่อยวะ คือผมสารภาพตามตรงเลยครับว่า ผมใช้เวลาดูอนิเมะเรื่องนี้ราวๆ1สัปดาห์ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละ หรือมันอาจจะไม่ได้ดึงดูดให้ผมดูตอนต่อไปสักเท่าไหร่ เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆไล่กันไปครับผม แต่สิ่งที่ทำให้ผมกังวลมากที่สุดในการรีวิวอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ ผมเนี่ยดูจบครบ 12 ตอนแล้ว ปรากฏว่าผมแม่งไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้เลย คือดูจบแล้วสมองมันขาวโพลนไปหมดครับ เหมือนตอนสมัยเรียนวิชายากๆอะ่ะ พอจบคาบมาแล้วก็ปุ้ง สมองระเบิดหัวแบงค์ไปเลย มันก็เลยทำให้ผมลังเลว่าแล้วกูจะพูดเรื่องอะไรดีวะ กูดูจบแล้ว แต่ไม่รู้เรื่องเลยโว้ย ไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง เหมือนเล่ามาเมออยู่แล้วอาจารย์เรียกถามอ่ะคำตอบคืออะไร เพราะงั้นนะคลิปนี้มันจะมีแต่น้ำหรืออะไรก็ตามครับ ขอให้รู้ไว้แล้วว่า ผมโง่ คือเอาจริงๆแล้วผมไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับพวกอนิเมะวิทยาศาสตร์หรือว่าหนังไซไฟที่ทฤษฎีเยอะแยะยุบยับอะไรนะครับผม แม้ผมจะใช้เวลาในการดู Interstellar หรือว่า Tenet ถึง2รอบ กว่าจะพอรู้เรื่องเนี่ย คือหนังโนแลนเนี่ยผมต้องดู2รอบหมดแล้วครับ เพราะว่ารอบเดียวเนี่ยผมเข้าไม่ถึงจักรวาลโนแลนจริงๆ แต่หนังโนแลนผมรู้สึกว่ามันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเราอะให้เข้าไปเก็บรายละเอียดในรอบที่2แต่กับ Godzilla singular point ผมไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะเข้าไปซ้ำเลยจริงๆ มันเหมือนกับวิชาที่เราไม่เข้าใจมากๆ จนเข็ดขยาดไม่อยากจะไปแตะมันซ้ำอะ Godzilla singular point เป็นอนิเมะแนวไคจูไซไฟที่มีวิทยาศาสตร์ที่จ๋ามากๆครับ มากจนผมนึกว่าผมอยู่ในห้องเรียนฟิสิกส์ที่นำแสดงโดยคุณกินแล้วก็อาราเร่ตอนโต เจ้าผมขาวที่เหมือนคุณกินก็คืออาริคาวายุน ส่วนอาราเร่ก็คือคามิโนะเมอิ จริงๆทั้งคู่เนี่ยไม่น่าจะเรียกว่าพระเอกนางเอกได้หรอก เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันแทบไม่ได้เจอกันเลยครับ เรื่องถูกแบ่งออกเป็น2เส้นใหญ่ๆ คือเส้นเรื่องฝั่งไคจูแล้วก็เส้นเรื่องฝั่งวิทยาศาสตร์ แต่เอาจริงๆ จะเรียกว่าฝั่งไคจูเลยก็ไม่ถูกนัก เพราะว่าฝั่งไคจูมันก็วิทยาศาสตร์เหมือนกัน แต่เอาคร่าวๆประมาณว่าฝั่งทฤษฎีกับฝั่งปฏิบัติก็ได้ครับ เรื่องของฝั่งอาริคาวายุนเนี่ย มีอาชีพเป็นเหมือนร้านรับจ้างสารพัด ซึ่งชื่อว่าโอทาคิแฟคทอรี่ คือทำงานสารพัดอย่างเลยครับ ทั้งไฟฟ้ามีปัญหาน้ำรั่วตามหาผีไขเรื่องลี้ลับ set up หุ่นยนต์ มั่วซั่วไปหมด เส้นเรื่องของยุนเนี่ยจะลงไปตามพื้นที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ เพื่อแก้ไขปริศนาเกี่ยวกับไคจู แต่ก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเมอิอยู่ โดยทั้งคู่ก็จะสืบหาเบาะแสที่เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอาชิฮาระ อาชิฮาระเนี่ยหายตัวไปเมื่อ 50 ปีก่อนครับ และก็มีเบาะแสและก็ทฤษฎีมากมาย ทิ้งเอาไว้ยันปัจจุบัน ยุนมันก็เลยลงพื้นที่ในญี่ปุ่น และก็ได้เจอกับไคจูตัวแรกของเรื่องด้วย นั่นก็คือราดอน ราดอนเป็นไคจูที่ออกมาในหนังของโทโฮหลายต่อหลายเรื่องครับ แต่ออกมาบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น Godzilla เนี่ยแหละ เมื่อไคจูตัวแรกโผล่มา คนที่สู้ไม่ใช่กองกำลังป้องกันตัวเองหรือว่าทหารของญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นทีมโอซาคิแฟคทอรี่เป็นคนสู้ซะงั้น ซึ่งก็ไม่ได้สู้กันมือเปล่านะ เพราะว่ามันมีหุ่นยนต์ยักษ์ที่ใหญ่กว่าคนนิดหน่อยมาช่วยสู้ เรียกว่าเจ็ตจากัว ซึ่งมันก็ดูเป็นหุ่นกะโหลกกะลาที่ไม่น่าจะไปฝากความหวังอะไรไว้ได้เลยครับ คือลองคิดสภาพว่าเรายังไม่เห็น Godzilla นะ แต่ไอหุ่นกระเปียกแบบเนี้ยจะไปสู้ Godzilla ยังไง ในตัวผมที่ดู Godzilla มาหลายต่อหลายภาค โดยเฉพาะภาคหนังโรงระยะหลังๆเนี่ย พี่ก๊อตเราตัวเบิ่มมากครับผม ตัวใหญ่มาก ยังไงในอนิเมะเนี่ย เราก็จะจินตนาการว่ามันคงจะใกล้เคียงกับหนังแหละ แต่ปรากฏว่า Godzilla ในภาคนี้ตอนโผล่มาเนี่ย ขนาดตัวน่าจะใกล้ๆกับ Godzilla ยุคแรกๆของโทโฮเลย ที่มีความสูงราวๆ50 เมตร อ่ะ ไหนๆก็พูดเรื่อง Godzilla กันแล้ว ขอบ่นหน่อยครับผม ผมขอถามคุณผู้ชมทั้งหลายหน่อยว่า เวลาเราดูเรื่อง Godzilla เนี่ย เราคาดหวังอะไรกัน ผมว่าสิ่งที่เราคาดหวังแน่ๆก็คือ เราอยากดู Godzilla ใช่ไหม คือกูเปิดมาดู Godzilla แต่ Godzilla กูอยู่ไหน มันยิ่งกว่าจาพนมถามหาช้างอีก ผมถามหา Godzilla ตลอดทั้งเรื่องอะ่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังครับ แต่ตอนแรกผ่านไป ตอน2ตอน3ค่อยๆผ่านไป ก็ยังไม่มี Godzilla ครับ ปกติแล้วในหนังเนี่ย หนัง2ชั่วโมงเนี่ย เราจะได้เห็น Godzilla เนี่ย ยังไงก็ไม่น่าจะเกินชั่วโมงแรกอะ่ะ ต้องได้เห็นแล้ว อันนี้คือกรณีของหนังโรงนะ แต่อนิเมะเรื่องนี้ คุณผู้ชมต้องใช้ความอดทนมากหน่อยครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้เห็น Godzilla แบบแวบๆเนี่ย คือราวๆท้ายตอนที่ 6 เลย ที่พี่แกกระโดดโชว์ตัวออกมา ตอนแรกที่ผมดูเนี่ย ผมยังไม่ได้คิดเลยนะว่านี่คือ Godzilla เพราะว่าสีก็ไม่ใช่ แถมมีครีบอีก ก็นึกว่าเป็นไคจูปลาชนิดหนึ่ง แต่มันลังเลตรงว่า มันมีครีบบนหลังที่เป็นเอกลักษณ์ของ Godzilla อยู่ แถมปรากฏตัวมาพร้อมเพลงประจำตัวครับ ที่เพลงนี้เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแหละ คือผมอาจจะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็อตซิล่าสักเท่าไหร่ฮะ แม้จะดูมาหลายต่อหลายภาคก็ตาม ทั้งของฝั่งโตโฮแล้วก็ฝั่งฮอลลีวูดด้วย ก็เรียกว่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้นครับ ด้วยพรสวรรค์อันมากมีของผมนั่นเอง เป็นพรสวรรค์ที่ไม่น่าจะมีใครอยากมีเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำอะไรโคตรลำบากครับ กับการลืมทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาไม่เกิน3เดือน แล้วมันโคตรลำบากตอนรีวิวเพราะว่าผมจำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องย้อนกลับไปดูใหม่ คือผมทำรีวิวเนี้ยหลังจากดูจบได้ 2-3 วันเองนะ สารภาพเลยว่า ผมลืมแทบทุกอย่างไปหมดแล้วครับ คือกลับไปดูใหม่เนี่ยก็คือเหมือนได้ดูหนังใหม่เรื่องนึงเลย เป็นพรสวรรค์ที่สามารถดูอะไรซ้ำๆได้โดยไม่เบื่อ แม้ในวัยเด็กของผมเคยดู Godzilla มาหลายภาคแล้ว แต่ผมก็จำไม่ได้ครับว่า Godzilla ในภาคแรกๆเนี่ย มันมีวิวัฒนาการแบบนี้ไหม คือมันโผล่มาตอนแรกเป็นปลาครับ แล้วพอขึ้นฝั่งเนี่ยก็เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ กว่าจะใกล้เคียงกับ Godzilla ที่เรารู้จักเนี่ยก็เกือบๆท้ายเรื่องแล้ว เพราะงั้นใครที่คาดหวังว่า เราจะดู Godzilla แล้ว เราจะได้เห็น Godzilla ในเรื่องนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าอาจจะผิดหวัง เพราะว่าฉากที่ Godzilla ออกมาเนี่ย มันไม่ได้จุใจคนดูอะไรขนาดนั้นครับ ความคาดหวังอีกอย่างที่เราดู Godzilla คืออะไรครับ เราอยากเห็นมันอาละวาดทำลายข้าวของ ทำลายบ้านเมือง ให้แบบย่อยยับด้วยความซาดิส แต่อย่างที่บอกว่า Godzilla มันออกมาน้อยมากครับ ฉากแบบนี้มันก็เลยน้อยไปด้วย แต่ถ้าเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ดูไคจูตัวอื่นไหม ราดอนเป็นไง บินทั่วเลยเนี่ย ราดอนน่ะ คือกูมาดู Godzilla กูไม่ได้มาดูราดอน โอเคครับ เราผิดหวังกันไป2เรื่องแล้ว ช่างมัน เราคาดหวังกับอะไรที่มัน epic epic กว่านี้ดีกว่า นั่นก็คือไคจู fight การต่อสู้อันดุเด็ดเผ็ดมันของสัตว์ประหลาดร้าย การปะทะกันของเหล่าไคจูทั้งหลาย ดังสุภาษิตที่ว่า Let them fight
Let them fight.
ในอดีตนั้นเราได้เห็นไคจู fight ที่ดูเด็ดเผ็ดมันเต็มไปหมดครับผม ทั้งก็อตซิล่าปะทะมอตราก็อตซิล่าปะทะกิโดราก็อตซิล่าปะทะคอง ก็อตซิล่าปะทะไททัน คือเราคาดหวังฉากต่อสู้มันๆแบบนี้ แต่กับเรื่อง Godzilla singular point ไม่ได้มีไคจู fight มันๆให้เราดูเลย มี fight หนึ่งในตอนสุดท้ายครับที่ต้องบอกว่า มันสู้กันไป แล้วก็อธิบายทฤษฎีต่างๆไปด้วย คนโง่อย่างผมเนี่ยยังเอ๋อแดกกับทฤษฎีอยู่เลยครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเราตามไม่ทันน่ะ แล้วก็ไม่ได้สนุกกับ fight สุดท้ายของเรื่องนี้เลยครับ อันนี้บอกไว้เลยว่า อาจจะเป็นที่ตัวผมคนเดียวนะ หรือบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้สนใจทฤษฎีบ้าบอของมันเลย อาจจะดูสนุกกว่านี้ก็เป็นได้ เรามาชมข้อดีกันบ้างดีกว่าครับผม ในมุมมองผมนะ ผมค่อนข้างผิดหวังกับ Netflix Original Anime Series ในหลาย ๆ เรื่องในช่วงนี้ครับ แต่ Godzilla singular point เนี่ย ถ้ามุมมองของอนิเมะเนี่ย ผมว่านี่คืออนิเมะที่ดีเลยครับผม ผมรู้สึกได้ถึงความเป็นอนิเมะของมันมากกว่าอนิเมะเรื่องอื่น ๆ หลาย ๆ เรื่องของ Netflix Original Anime คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวที่ดี โมเดลสามมิติของตัวไคจูก็ทำออกมาได้ดีนะ แม้มันจะดูแปลก ๆ แล้วก็ไม่ได้คุ้นตาสักเท่าไหร่ครับ กว่าจะรู้ว่าไคจูตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะงั้นเรามาสรุปกันดีกว่าอนิเมะเรื่องนี้คืออนิเมะแนวไซไฟเป็นอนิเมะวิทยาศาสตร์จ๋าเลย คือถ้าคุณผู้ชมอยากหาหนังสัตว์ประหลาดอาละวาดบ้านเมืองพังกันตูมตามดูแล้วได้ความสะใจ เรื่องนี้ไม่น่าตอบโจทย์เลยครับ แต่ถ้าอยากหาเรื่องปวดกระบาลหาอะไรศึกษานอกห้องเรียน ก็ดูได้ครับผม ผมเลยคิดว่านี่ไม่ใช่อนิเมะคลายเครียดแน่ๆ แต่อนิเมะมันดีนะ ถ้าเราไม่ได้คาดหวังเรื่อง Godzilla แต่มันดันชื่อ Godzilla singular point ไง จะไม่คาดหวังเรื่อง Godzilla ก็ไม่ได้ คือมันมี part ของคนมากกว่า 80-90%ของเรื่องเลย แต่ถ้าคุณเป็นแฟน Godzilla ก็ดูเถอะครับ คือผมเชื่อว่าแฟน Godzilla เนี่ยน่าจะดูจบก่อนคลิปนี้ออกแล้วแหละ ส่วนเรื่องทฤษฎีวิทยาศาสตร์ ถ้าถามว่าจะข้ามได้ไหม คือมันพูดเรื่องนี้แทบทั้งเรื่องเลยอะแล้ววิทยาศาสตร์พูดไปก็งงไปครับ บางคำเนี่ยเรายังไม่เคลียร์เลย แม่งมีคำใหม่ออกมาอีกแล้ว เช่นคำว่าเส้นทแยงมุมมุมฉาก เชื่อไหม ผมเนี่ยเรียนจบไปนานแล้ว บวกกับพรสวรรค์ที่สามารถลืมเรื่องราวทุกอย่างได้ใน 3 เดือนของผมเนี่ยทำให้ผมต้องมานั่งหยุดเรื่องเลย แล้วก็คิดตามมันว่า ไอ้เส้นทแยงมุมมุมฉากนี่มันคืออะไรวะ คือโอเค เส้นทแยงมุม โอเคครับ เรารู้จัก มุมฉาก โอเคเราก็รู้จัก <laughs> ไม่น่ายากว่ะ แต่พอเอาสองคำนี้มารวมกันบรรลัยทันที เส้นทแยงมุมมุมฉาก แม่งคืออะไรวะ สุดท้ายผมก็ได้คำตอบว่าน่าจะประมาณภาพนี้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดู ผมหยุดเรื่องเพื่อหาความหมายของคำคำนี้คำเดียวเลยนะ แล้วคิดสภาพในเรื่องนี้เนี่ย มันมีประโยคแบบเนี้ยพ่นมาอีกเป็น10เป็นร้อยคำอ่ะ สุดท้ายผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยครับ แล้วก็ยอมรับสภาพว่า โอเค กูโง่ กูตามมึงไม่ทัน กูยอม แล้วพอดูจบเนี่ยผมก็หนักใจเลยว่า แล้วเราจะพูดอะไรจะอธิบายอะไรดีวะ เพราะตอนนี้สมองแม่งโล่งไปหมดเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม พูดมากไปก็จะโชว์มันสมองอันชาญฉลาดของเราไปอีก ใครที่ดูแล้วคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ